สวัสดีครับ อยู่กับช่องสาว ดั้มซิ่งครับ คลิปนี้ <laughs> มาทำตู้ครับวันนี้วันสงกรานต์ครับ ไม่ได้คาลัมไม่ได้นะครับ เร่งครับ เพราะว่าได้ช่างใหญ่มาจากห้วยแถลง ช่างใหญ่มาทำตู้ให้ครับ ก็เกิดอุบัติเหตุนะครับ รถเก๋งชนเสาไฟฟ้าหน้าบ้านปลาเราครับ เดือดร้อนสามสี่หมู่บ้านนะครับ เนี่ยครับ การเมาแล้วครับเลยเฮ็ดเนี่ย ก็ได้ไปยืมเครื่องปั่นไฟข้างบ้านครับ มาปั่นทำตู้ครับ เสียใหญ่อยากห้วยแถลงนะครับ หนุ่มโสดครับ <laughs> นี่ก็เครื่องปั่นนะครับ หรือทำตู้ครับ ก็อาจารย์บอกว่า วงเดือนเขาเข้าท่านะครับ อู่นี้ แยกชิ้นครับ ก็คือถอด เนี่ย ผมไม่รู้ที่แรกผมไม่รู้ไง ผมเลยถอดถอดถอดที่จริงอ่ะวงเดือนไม่ต้องถอดออกนะครับ มันติดมากับซี่รอบเลย มันเสียบเสียบเสียบเลยไม่ต้องถอดน็อต มันจะอยู่คู่กันครับ แล้วชุดฝาอุ้มครับ แยกหมด แยกทุกชิ้นครับ ถอดง่ายมาก นี่ก็ขอบคุณช่างใหญ่นะครับ ไม่หยุดสงกรานต์นะครับ มาช่วยมาตั้งไกล ขอบคุณสถาพรพี่นงลำนะครับ ว่าชิมากับมาจะได้เฮ็ดบุญหาดอกก็วันนี้หยุดครับหยุดแมคโครก็จอดหมด เดี๋ยวจะมาลุ้นกันว่าจวดเดียวจะผ่านหรือเปล่า แต่ผมกลัวเรื่องพัดลมนี่แหละ แต่ผมว่าคันนี้น่าจะโอเคครับผมว่าผมชอบระบบตะแกรงครับ ตะแกรงแบบปิดได้มิดชิดมากครับ ปิดตะแกรงมิดชิดแล้วก็เอ่อองศาองศาเข้าท่าอยู่ ผมว่าได้นะ ส่วนตัวนะกำลังปรึกษากันอยู่ครับ เก่งนะครับ <laughs> เมื่อกี้ก็มี เอฟ ซี โทรมาถามเขาบอกว่าใครทำตู้ให้ทำไมเขาพูดไม่ออกเลย ของเขาเขาบอกว่ายังล้มไม่ลงอ่ะ มันมีออกครับ ของผมก็คือว่า มันมีเอากว่านี้ก็ได้ครับ ไม่ให้ออกสักเม็ดเลย เป็นไปไม่ได้ <laughs> แต่ถ้าดีกว่านี้ก็ได้ครับ แต่ว่ามันก็ต้องดูครับเบิ่งว่า เอ่อหลายอย่าง แต่เราก็คันเก่าเราก็ผ่านนะไปเกี่ยวที่ไหนก็ได้รับคำชมครับคันนี้ก็ยิ่งจะเป็นลำพวนครับ เนี่ยผมกลัวเรื่องเดียวดิ <laughs> ปั๊มผมมันยื่นเยอะนี่ ผมละปวดหัวเลยเนี่ย ดูดิ ปั๊มผมมันยื่นออกเยอะมันจะได้ไหมเนี่ย ใส่กาดเขาก็บอกว่าไม่ได้มันชนเนี่ยมันยื่นเยอะ โอ้ยปวดหัวเลยมันไม่ใช่วินคกครับมันจะขยับปั๊มเขาอีกก็ไม่ได้ ถ้าขยับปั๊มเข้าเข้าท่าเลยมันต้องเป็นปั๊มแฝดนะครับ ปั๊มแฝดนี่ perfect perfect เลยถ้าได้ปั๊มแฝด โอ้ยต้องมีอีกแสนหกนะครับปั๊มแฝด เนี่ยมันยื่นออกเยอะทำกาดก็เซียนเขามาดูแล้วเขาว่าไม่ได้ครับเพราะว่า เนี่ย ดูปากครับปากมันกินแค่เนี้ยเนี่ย มันต้องเข้าประมาณเนี้ย แต่ถ้าเป็นวินครกมันจะทำได้ครับปั๊มมันจะเข้าไปข้างในอยู่เนี้ย จะได้ครับ มีใครเคยลองไหมใส่ยอย สี่ทิศอ่ะตัวนี้มันเป็นแปดทิศอ่ะตัวนี้ผมก็ไปซื้อจาก โชคอำนวยมาเป็นชุดเลยนี่ ร้อยสิบห้าเป็นชุดเลย ได้ไหม เดี๋ยวมารอติดตามว่า ช่างใหญ่จะทำผ่านไหมเพราะว่าคันเพชรเจริญช่างใหญ่ก็ทำให้ครับทำตู้ให้ เดี๋ยวทำแผ่นปิดแผ่นกั้นอยู่ เก่งครับ เดี๋ยวมาลุ้นอีกทีครับ ตอนเกี่ยวครับน่าจะหลังสงกรานต์ครับจะได้เอาไปลองอยู่ศรีสะเกษ กลับไปใหม่ครับเอาห้าแถวไปถล่มบ้างครับสี่แถวเหนื่อยครับ เมื่อเช้าเมื่อเช้าพี่น้องเอ้ยสิบอกให้ฟัง อ่างานเราไปเกี่ยวที่ศรีสะเกษนะครับมันก็คุยกันว่าเกี่ยวเป็นตัน คำว่าเกี่ยวเป็นตันน่ะ มันยี่สิบสี่ไร่ครับมันได้แค่ยี่สิบสามตันน่ะ ที่จริงตามหลักทั่วไปมันต้องเป็นไร่เป็นตันอ่ะถ้าไม่ถึงตันไร่ละไม่ถึงตันก็ต้องจ่ายเป็นให้เขาเป็นไร่ครับ แต่เจ้าของนาจ่ายมา จ่ายเป็นตันมา หายไปสี่พันครับตามหลักแล้วตามหลักแล้วมันต้องได้ไร่ละหกร้อยห้าสิบถ้ามันไม่ถึงตันอ่ะ ก็คือ นายหน้าไม่รู้จะพูดยังไงนายหน้า ก็ต้องควักทุนตัวเองใส่อ่ะ ก็คือไม่เอาค่านายหน้า ก็ต้องช่วยเรานี่ก็เห็นใจครับเห็นใจนายหน้าเราด้วย แล้วก็ แท็กซี่วางไหนสิว่าเจ้าของหน้าหัวหมอกอะ ที่จริงเนี่ยมันต้อง บอกมันต้องบอกโตดนะก็คือว่าถ้าไร่ไม่ถึงตันเราก็ต้องจ่ายเขาเป็นไร่อ่ะ อันนี้มันหายอ่ะก็นี่ก็เป็นประสบการณ์ครับเป็นแชร์เรื่องเล่าให้ฟังเนาะมัน บางคนว่าผมบ่นผมอะไร <laughs> ก็คุยมันตันก็ นี่คือเรื่องจริงเรื่องเล่าครับ แต่เราไม่ได้ไปบังเบียดใครไม่ได้ไปใส่ร้ายใคร เราเจออะไรเราก็เล่าให้ฟังก็ ใครว่าผมบ่นผมอะไรก็ไม่รู้เราก็ทำคอนเทนต์ครับแต่เราไม่ได้ เราเล่าเรื่องจริงครับ <laughs> เราเล่าเรื่องจริงตีแผ่เรื่องจริง เราไม่รู้จะพูดยังไงเห็นใจนายหน้าครับนายหน้าก็แทบไม่เหลืออะไรไม่เหลือเลยครับห้าเปอร์เซ็นต์ก็ไม่เหลือเพราะว่านายหน้าก็สงสารรถเกี่ยวด้วยเพราะว่าเก็บเงินไม่ได้ตามที่ กำหนดตามที่คุยอ่ะที่จริงถ้าเขาไม่ถึงตันเขาก็ต้องจ่ายเป็นไร่ครับ เขาได้ยี่สิบสามตัน ยี่สิบสามตันก็ สิบ สิบตันก็ สิบตันก็หกหมื่น หกบาทห้าสิบ หกบาทเก้าสิบ ก็มันก็น่าน้อยใจครับแต่ก็เห็นใจก็คือว่านี่แหละเราเกี่ยวเสร็จแล้วเท่าไหร่เราก็ต้องเอาครับ แต่ก็ต้องบอกว่า เราโดนทุกอย่างครับ อาชีพเรา ที่โดนโกงไร่โดนโกงทุกอย่างเกี่ยวไปไร่ก็โดนโกงไร่ ได้เยอะ ได้เยอะก็ ราคาเดิมแต่ได้น้อย <laughs> เขาได้ผลผลิตน้อยเราก็ต้องลดให้เขาไม่ลดก็ว่าเราใจดำอ่า เราโดนทุกอย่างครับ นี่นี่คือเรื่องจริง ทุกคนทุกคนมีต้นทุนหมดครับแต่ว่าเขาได้น้อยเราก็ต้องลดให้เขาเนาะ นี่ครับเราสู้ฟังครับเราสู้ฟัง แล้วก็เนี่ย <laughs> ทำเดือดร้อนไปสี่ห้าหมู่บ้านก็คือไฟดับ เราต้องหาเครื่องมาปั่นเพื่อที่จะเจียเชื่อมไม่ได้นะครับไฟ ไม่ไหวครับเครื่องปั่นไม่ไหว ก็ได้แค่นี้ครับเดี๋ยวรอติดตามครับ